โดดอุ้ม <laughs> มาแล้วมาแล้วร้อยพ่อพันแม่มาแม่งหมดโคตรแล้ว
เอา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 มาเติมแล้วเอามาเติมแล้วเอาเอาเอา
Okay.
ทำทำปาด อย่างออฟเล่นกับตัวน่ะ
เดี๋ยวแต่มัน
เอาเลยไป รอดตีนรอดใจ
Nope.
มีฮิว ดูดเงินก่อน
อยากรอเลยบ่นั่นโอ้ไปแล้ว กลางบ่กลางบ่ นี่เขาฟ้าเลยเขาฟ้าเลยบอลบอล
แอคเน็ต มานะว่ะ เพื่อนเข้ามาหมดแล้ว
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
โอ้ยเหี้ยน หาย
ดีก็ดี
An enemy has been defeated.
กำลังขึ้นไป
มามา
มันบิ่งมันบิ่ง ต้องให้แม่งเล่นเลย ไป
Enemy has been defeated.
บอกเลยยิบมาลอดมาเนี่ยโคตรคุ้ม ว่ามึงสู้เขาได้ไหมวะ มึงไหวไหมเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ย ไหวไหมไหวไหม มา
เดี๋ยวรอซื้อก่อนรอซื้อ
มาละ รอก็รอแม่งรอขู่อยู่ข้างล่างแล้ว
เอาบ่ขี้ละเอาบ่
เจ็บนะ เดี๋ยวรอเตรียมโดดนะเดี๋ยวกูโดด บอกเงินกับกูนี่ก็ดีวะเตะบอกว่า อ๋อมึงจับกูทำไมนะ ว่าเตรียมนะเตรียมนะเขามานะ วัดอะ ให้กูเปิดให้ก่อน มาแล้วมาแล้วร้อยพ่อพันแม่มาแม่งหมดโคตรแล้ว
เอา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 มาเติมแล้วเอามาเติมแล้วเอาเอาเอา
Okay.
An enemy has been defeated.
ทำทำ ปาด
An enemy has been defeated.
แพนด้ามานะ แพนด้ามานะเฮียวามึงหลบหลังหลังกูด้วย
Double kill.
ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ
Pay attention to Dragon Lane.
กลางเนี่ยครับ
ก็แตกเลย
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
อยู่ไหมล่ะ อยู่ไหมล่ะ โคตรคุ้มไอ้เหี้ยหยิบมาหลอด กำลังไปครับผมกำลังไป
เอาบ่เอาบ่ให้รอซื้อบ่
เออซื้อไปเลย
An ally
ซื้อยังมึงก็ตายเร็วนะ
defeated.
เอามันว่าอันตรงอติ
เดี๋ยว
มาแล้ว
An enemy has been defeated.
รับสองเทียไหมเพื่อน
มา
รับสองเทีย
มันซับมึงสองเทียมึงตายดิ
ทำทีบัตรสองเทียไหมเป็นตายแล้ว
ตีป้อมรอตีป้อม
Your team has destroyed a tower.
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมึง แพนด้ามอยู่หันนั่นเด้อ รถตายอีกเด้ กูนี่เด้กูไปเดินกลางว่า มึง ตายมานี่มาหาโทษกู
An enemy has been defeated.
เดินแล้วแหลม เลย
An enemy has been defeated.
ไปเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกู ไป
Your team has destroyed a tower.
รถถังคันเดียวเคลียร์ไป ไม่กล้าเล่นกับมึงหรอก
อยู่นั่นแหละ
มึงก็อย่าไป
อยู่ตรงนี้
ไปไปมันกับโผล่ไปเด้หนีแล้ว โอ้ด อุ้ม <laughs>
Ultimate.
ที่มันจะให้บ่ว่าตานี่
Your team has destroyed a tower.
มาเลยครับมาเลยครับ ทำทั้งวันครับผม ไปแล้วนะว่าแพนด้าเฮียอะไรก็ไปหามึงละ ไม่มีคลิปเล่นนะ
มึง
มาครับ มาครับผม
นี่
มาดิครับ มึงกลับบ้านกันมีเลือด
An enemy has been defeated.
เอาไฟก่อน หนีอย่างด้วยอีก
Your team has destroyed a tower.
กูลังไปรับกูลังไปรับมันตีมังกรน้อยต่อเลย ตีต่อตีต่อ
เอาได้มันไปกันแล้วไฟครับ
มีฟาร์มตีตายปะ เอาได้ ล่างบับก็มี
เอามัน
เอามันเอามัน
เอามัน
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์
Ultimate.
นะครับ
โอ้
ครับ มาดิครับผม ก็มาดิครับ มาดิครับ เก็บแล้วนะครับ ใส่ใครครับ เออเออเออโอ้โหโคตรห่วยเลยแค่นี้ก็วิ่งโดน ไปว่าเคลียร์ป้อม จบจบไป เหลือมีนาตัวเดียวนะไม่คณามือเรามันใช้อันตีไปแล้วด้วย
ทั้งแพนด้าทั้งบัตรทั้งป้อมตีแห้งยิ่งหายเลย
ตาเนียนบ่ได้เล่นเลยเด้
Bloodbath. Victory.
ที่หนึ่งครับผม มา มาหลอดของพี่บอล